พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูสึไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fairy Tail Turn Based กับผม NT Channel นะฮะคลิปวิดีโอนี้เสียงของผมก็ยังไม่หายอีกเช่นเคยนะครับยังเป็นหวัดอยู่ขออภัยด้วยละกันนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมสำหรับเกมใหม่ที่เข้าแอปพลิเคชันแอป X7 Game มาดูซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับสิ่งแรกเลยละกันที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำนะครับพอเล่นเกมนี้มันจะมีบทฝึกสอนใช่ไหมพอฝึกสอนเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาตรงนี้เว้ยทุกคนไอ้ลูกแก้วส้มๆนี้กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันจะแจกฟรี 10,000 ลูกทุกๆวันนะครับอย่าลืมมากดรับ 10,000 ลูกนี้เอาไปทำอะไรดี เราสามารถซื้อแพ็คอะไรก็ได้ภายในตัวเกมทุกอย่างทุกๆแพ็คซื้อได้หมดเลยนะครับผมและสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เกิดปัญหาแบบว่าโหลดช้าแบบหน้าจอหมุนนะครับผมหรือหลุดบ่อยแนะนำว่าเพื่อนๆลองต่อ VPN ดูก่อนละกันนะครับผมเผื่อเล่นได้ละกันเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับไอ้แพ็คส้มๆเมื่อกี้ไอเหรียญส้มๆเนี่ยเราสามารถซื้อแพ็คอะไรก็ได้ภายในตัวเกมแต่ผมกดให้ดูเลย648หยวนครับลองกดตกลงไป มันก็จะหักตรงนี้ของเราไปแล้วก็ได้รับของมาแล้วแค่นั้นเลยทุกคนเห็นปะเป็นกิจกรรมที่โคตรดีนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันได้และตอนนี้มีเพิ่ม rate up ตัวละคร HSR อยู่นั่นเองนะครับผมเห็นปะก็มีหลายตัวละครมากๆนะครับผมอย่างเช่นผมเลือกตัวนี้ผมก็กดให้ดูเลย10ที ไหนวะกดไปเลยครับหมุนหน้าจอไปก่อนปะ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 ประมาณนี้ครับผมกดสุ่มไปก่อนหรือเปิดเสียงขออนุญาตปะบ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 ะเห็นไหมครับ ไปกดรัวๆ อันนี้คือการ test ให้ดู test ระบบก่อนละกันอันนี้เป็นตู้เพิ่ม rate up นะ พอตู้นี้หมดไปก็จะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาแทนละกันนะครับซึ่งผมก็เล่นไปสักพักนึงแล้วแหละนะครับผมแต่เล่นยังไม่นานนะแต่ผมก็สามารถมี SS ทุกตัวได้ยกเว้นตัวละครที่เพิ่ม rate up ที่ยังไม่เข้ามาละกันนะครับผม ประมาณนี้ตัวละครถือว่ามีหลากหลายมากๆนะครับนี่แล้วก็จะมี combo ทีมด้วยนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้ละกันนะครับอย่างที่บอกไปเกมนี้จะเป็นแนว turn-based นะครับผมที่ แค่แบบจัดตัวละครจัดทีมนะครับผมแล้วก็สามารถไปสู้กันได้ ซึ่งความสนุกของมันคือใน arena ครับเพราะว่ามันจะมีหลากหลายทีมที่สามารถสู้กันและมันก็จะมีแพ้ทางชนะทางนั่นเองนะครับผมขอเรียกเกมนี้ว่าการใช้ core แล้วกันนะครับคือถ้าเราใส่ตัวละครไปเนี่ยมันจะมี core ขึ้นทางขวาครับเห็นปะมันก็จะมีบอกนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยทำอะไรได้นะครับผมแบบเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันอะไรทำนองนั้นนะครับผมแต่สิ่งที่พิเศษเลยนะครับถ้าใครหาไม่เจอเราสามารถกดคลิกเข้าไปเลยนะครับมันก็จะพาเราไปชมเลยว่าตัวละครไหนอยู่ในคอไหนบ้างเห็นปะเราสามารถดูได้หมดเลยว่าตัวนี้อยู่คอนี้ตัวนั้นอยู่คอนู้นนะครับผมและอย่างที่ผมบอกไปสิ่งที่ผมชอบของเกมนี้คือการที่ใช้คอครับทีมเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้หลากหลายอยู่แล้วใช่ปะล่ะเห็นปะเราสามารถใส่ตัวละครมาปะมันก็จะมีคอขึ้นมาแล้วว่า combo กับใครได้บ้างอะไรทำนองนั้นนะครับแม่งทำให้โคตรสนุกตรงนี้แหละ <laughs> ผมเลยชอบนะครับผมความพิเศษของเกมนี้นะครับเห็นปะเราใส่ไปปะมันก็จะได้รับคอเพิ่มแล้วนะครับ ง่ายๆคร่าวๆแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้ครับผมแล้วเราสามารถเลือกคอได้ที่บอกไปนะครับคอใช้ได้สูงสุด3อันนะครับนี้เขาบอกนะเราก็สามารถกดยกเลิกแล้วก็มาเปลี่ยนได้เห็นปะ ประมาณนี้ครับเนี่ยผมกดยกเลิกก่อนปุ๊บยกเลิกเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวโจมตีให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมมา Lady Girl การต่อสู้จะเป็นแนว turn based นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเลยนะจ๊ะ มาครับเกมนี้มี auto ด้วยครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจหรือไม่มีเวลาเล่นนะครับแต่ถ้าใครไม่อยาก auto แบบผมเราสามารถยกเลิกได้นี่กดยกเลิกให้ดูละ ดูครับ พอยกเลิกเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมีการใช้ skill ของตัวละครนั้นๆเห็นปะมันจะมี turn อยู่ด้านซ้ายมือนะครับเราสามารถกดดูได้ละกันนะครับผมกดให้ดู skill หนึ่ง โจมตีไปบะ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 เห็นไหมครับตายหมดเลยเป็นไงเราโคตรโหดกระโดดซ้ำเป็ด ไปครับ ตัวละครหนึ่งจะมี4 skill นะครับ passive 2แล้วก็ skill ใช้งาน2นั่นเองนะครับ โจมตีดูครับ fire ทวนทุเรนตายไปเลยจ้า โอ้โห ของแท้ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการต่อสู้ง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหม เป็นเกมเล่นชิวๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆกันต่อดีกว่านะครับผมว่ามีอีอย่างกันบ้างละกันนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้พาให้ดูเลยอันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเล่นอย่างที่บอกไปนะครับแต่สิ่งที่ชอบคือเรามีแพ็คอะไรเติมเงินฟรีๆให้เราด้วยจะบ้าเอ๋ย แม่งไปได้ยังไงอ๋อนี่เหมือนทั่วไปทุกคนการที่แบบเอาเวกตัวละครให้เก่งขึ้นอ่ะทั่วไปอยู่แล้วนะครับเห็นป่ะเราสามารถอัปเกรดได้ซึ่งพออัปเกรดไปช่วยอะไรก็จะมี skill ที่แปลกตามากขึ้นมี passive ที่โกงมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ให้สวมใส่ด้วยมีซีราด้วยนะครับผมซีราก็จะเพิ่มในเรื่องของ passive ตัวละครให้โหดมากขึ้นนะและเราก็สามารถมานั่งอ่าน skill ได้ว่าแต่ละอันเนี่ยทำอะไรได้นะครับแล้วก็จะมีการอัพเลเวลเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้ซึ่งสำหรับคนที่กดอัพเลเวลไปแล้วเลเวลไม่ขึ้นนะครับผมอย่ากดรัวๆแบบผมนะเพราะว่าพอถ้าแบบไอ้นี่ของไม่เต็มอ่ะมันก็จะไม่สามารถเล่นได้นะอันนี้ผมอธิบายยังไงวะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบบอกแนะนำเพื่อนๆมากๆคือเราไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะครับเราก็สามารถกรอกโค้ดได้นั่นเองนะครับซึ่งโค้ดเราสามารถกรอกได้ที่มุมซ้ายบนสุดแล้วก็กดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถกดกรอกโค้ดได้แล้วแค่นั้นเลยทุกคนง่ายๆปะและเกมนี้ผมขออนุญาตกระซิบไปก่อนเลยว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมจะมีภาษาไทยเข้ามาให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับผมรอติดตามได้เลยนะจ๊ะไอ้เมื่อกี้ที่ผมพาไปดูเพื่อนๆสุ่มในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นในการที่แบบว่าเป็นกิจกรรม แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นของแบบถาวรนะครับผม อันนี้จะเป็นแต้มถาวรให้กับเรา ซึ่งตัวละครที่เก่งๆเนี่ยก็คือ HS นั่นเองนะครับผม เราสามารถใช้แบบอารมณ์จดหมายสีน้ำตาลและกดได้ เรากดให้ดูไปก่อนหนึ่งทีครับผม บะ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 ครับผม ประเดิมรสชาติการสุ่มเกลือหรือเปล่า มาดูกันนะครับผม มา คอมดีๆได้หรือเปล่าพี่ชาย กดไปครับ ตัวละคร S นะครับผม เกลือฮะ <laughs> ยังมีอีกใบเลยครับผม ประเดิมกันไปก่อน มา ขอ SS ได้หรือเปล่าเพื่อน ปึ๊บ โอเค S เหมือนเดิมครับผม ไม่ต้องเป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ได้ และก็จะมีตู้ธรรมดาที่เป็นระดับ S ธรรมดาทุกคนเรากดให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ ซึ่ง S ธรรมดาผมไม่อยากดูอะไรมากมายอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ดวงดีอยู่แล้วนะครับ นี่กดให้ดูแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับ เห็นปะตัว S ออกไม่ยากครับเกมนี้ แต่ถ้าเราเล่นในช่วงแรกเนี่ย เราสามารถไปวีโหดได้ มันจะแจกตัวละครเยอะนะครับผมมาทำให้ช่วงแรกเราสามารถเลือกคอที่เราต้องการได้เลยนะครับ และใครที่โหลดมาเล่นนะตอนนี้นะผมก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับผม อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่แบบเพียงแค่ทำก็ได้รับเพชรไปแล้วอ่ะเนี่ยครับมีกิจกรรมเยอะจริงๆนะ ก็อย่าลืมมาทำกันได้ละกันนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม login ซึ่งการ login เนี่ยเกมนี้พิเศษคือการ login สามารถใช้เงินซื้อได้นะครับผม <laughs> โคตรดีเนี่ยเราสามารถใช้เพชรซื้อนะครับผมแล้วก็ได้ของรางวัลแล้วเห็นปะอันนี้มันจะเป็นแบบของรางวัลระดับสูงนะที่เราต้องใช้เพชรซื้อของธรรมดาที่ไม่อยากซื้อก็ได้ครับผมอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันได้รับตัวละคร HS ไปฟรีๆเลยเห็นปะ มันแจกแบบหนักๆเลยเองครับผมสำหรับ Fairy Tail นะ ซึ่งถ้าใครนะครับผมเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะฮะสำหรับ Fairy Tail Turn Based แบบตึงๆนะครับผม เกมนี้ระบบเข้าใจไม่ยากเลยนะครับ แถมมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆด้วยที่ไม่เหมือนใครนะครับผมถ้าใครสนใจก็โหลดมาเล่นด้านล่างได้ แต่หรือใครอยากให้ผมทำคลิปต่อก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยละกันนะครับ และเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.